งง
แล้วพี่ออยมันก็ขับแทบจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูคิดว่ามันจะรอดแล้วนะไอ้เหี้ยไปเจอประตูข้างนอกอีก โคตรฮาเลย แล้วสู้มาตั้งนานเอ้าไอ้เหี้ยป้อมยังไม่แตก
กูยอม
เดี๋ยวดูมาอีกรอบอีกแล้วดูไม่ได้ขนาดนี้
มันยังอยู่เหมือนกันน่ะ
เอ้ยมึงมาคู่เลย
เออยัดปัด
กูหิว
กูหิวน้ำไอ้เหี้ย
กูเหี้ยกูโดนป้อมตีกูไม่เห็นเออ
โอ้ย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 
ถอยไงเนี่ย
มึงถอยนี่นะ มึงบุกจนมึงไม่รู้วิธีถอยเลย
ยังมวยปั้มอีก
โคตร
เงี้ยว
เหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันยังเหลือป้อมที่อยู่
เร็ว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 
ตีป้อมโคตรเบาเลย
อันนี้ damage พวกเราเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย อันลัดขาที่ผาย ดันยาวเลยหัดดัน
ดันไปเลยดัน
มันก็ไม่สนใจเราเลยวะ
เออ ถึงกูจะกระโปงกูก็มีหัวใจนะเว้ย เออ เออเออ
อุ้ยสวย แม่งไอ้กูดึงแม่งไง
เอามึงดึงเข้าไปแล้ว
เออ
แล้วป้อมไม่ตีมึงเหรอ
ตี เนี่ยกูจะตายไอ้เหี้ยโอ้แล้วกูปักกูอีก ไอ้เหี้ยเนี่ยได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย
มาอย่างโลเลย
หัวเราะเหนื่อยวะไอ้เหี้ยเล่นเกมไม่เหนื่อยนะหัวเราะเหนื่อยต่อ
แล้วกูก็เพิ่งได้ยินพี่ออยหัวเราะสุดก็ครั้งนี้แหละไอ้เหี้ย
พอนึกถึงพี่ออยหัวเราะไปหัวเราะเลยเหี้ย
มันขำว่าลอยขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ยฮะ